ชาว ThaiMyth เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนซักผ้าแล้วกลิ่นหอมติดทั้งวัน แต่พอเราซักเองกลิ่นกลับหายไปตั้งแต่ผ้าแห้ง จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือข้อจำกัดของการซักผ้าแบบเดิม เพราะน้ำยาทุกชนิดที่เราใช้จะถูกชะล้างออกหมดตั้งแต่รอบแรกของการปั่น สิ่งเดียวที่เหลือคือ เสื้อผ้าที่สะอาดแต่ไร้กลิ่นจดจำแต่ตอนนี้มีของใหม่ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ เขาเรียกมันว่าเม็ดหอมซักผ้า ไม่ใช่น้ำยา ไม่ใช่น้ำหอมทั่วไป แต่มันคือแคปซูลเล็กๆ ที่อัดแน่นด้วยกลิ่นหอมเข้มข้นระดับมืออาชีพ ใช้ง่ายมากครับ แค่หยอดลงเครื่องซักผ้าก่อนเริ่มปั่น กลิ่นกุหลาบพรีเมียมจะซึมเข้าเนื้อผ้าตั้งแต่ซักจนถึงตอนใส่ ใส่ทั้งวันก็ยังหอม ไม่ต้องใช้น้ำยาหลายขั้นตอนให้วุ่นวาย และแอดลองด้วยตัวเองมาแล้วครับ หอมจริงแบบที่คนข้างๆ ต้องหันมาถามว่าใช้อะไรซักทำไมมันหอมขนาดนี้ ใครที่อยากให้เสื้อผ้าหอมแบบมีเอกลักษณ์ไม่ใช่แค่หอมผ่านๆ ต้องลองครับ Rose Scent แคปซูลตัวนี้แหละมันคือคำตอบที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ราคาพิเศษลดจากถุงละ 70 บาท เหลือเพียง 15 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไม่ตุนตอนนี้จะตุนตอนไหน คลิกใส่ตะกร้าได้เลยทันที โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟน ThaiMyth มีจำนวนจำกัดส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณ พร้อมกลิ่นหอมที่ทำให้คุณลืมการซักผ้าแบบเดิมไปเลย